ยายสวัสดีครับ คือเรามีข้อมูล ในสองส่วนนะ คือข้อมูลของ TPMAP เนี่ย คือทั้งสองส่วนเป็นของมหาดไทยทั้งสองส่วนแต่ พอสำรวจเนี่ยมันก็จะมีเครือข่ายอย่างเช่นคนที่ช่วยเหลือนะอย่างเช่นเนี่ยท่านพมจ.พัฒนาสังคมเนี่ยเขาก็จะช่วยในส่วนสงเคราะห์หรืออะไรพวกนี้ดูแลซ่อมเสริมเนี่ย ของมหาดไทยก็ช่วยในส่วนของอย่างเช่นเรามีกำลังอสแล้วก็ไปช่วยซ่อม แต่มันก็จะ TPMAP ตอนนี้เราช่วยเหลือ ครบ 100% แล้วก็เหลือที่ไทย QM ไทย QM มันจะมีรายละเอียดเยอะรายละเอียดเยอะ เนี่ยพวกเราเนี่ยแหละ ท่านเริ่มแต่ในอำเภอ ปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน ต่างๆเนี่ยนะฮะ ภาคีเครือข่ายด้วยคงไม่ใช่เฉพาะสายปกครองอย่างเดียว ท้องถิ่นก็อาจจะช่วยร่วมมือด้วย นะฮะแต่นี้พอเราเจอเนี่ยก็ จะช่วยกันแก้ในระดับพื้นที่ก่อน แต่ถ้าพื้นที่ไม่ได้ก็จังหวัดก็ลงไปช่วย อย่างเงี้ยจังหวัดลงมาก็มาช่วยเหลือ นะ เป็นปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสุขลักษณะเรื่องของห้องน้ำบ้าน นะฮะเรื่องของ อนามัยนะฮะ อะไรพวกนี้นะ รายได้ก็ส่วนหนึ่งนะ รายได้เราก็จะพยายามหาเรื่องของฝึกอาชีพ เข้าไป ช่วยเหลือนะแต่เบื้องต้นเขาเดือดร้อนจริงๆก็สงเคราะห์ก่อน แต่จริงๆนโยบายเราไม่ได้ว่าจะต้อง ไปเจอแล้วให้เงินนะ นโยบายนี่เราจะอย่างเช่นรายได้เนี่ย เราก็จะซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทำมาหากินให้ นะฮะแล้วเขาก็ไปทำมาหากินซะสร้างรายได้เอง มันมีเคสที่ค้างก็คือในเรื่องของ ที่ดินทำกิน ซึ่งในส่วนของเอกสารสิทธิ์มันต้องมีขั้นตอนที่ต้องทำนะ แต่ของกรมที่ดินเขาก็มีโครงการบอกดินเนี่ยนะโครงการเขาซึ่งเราได้ดำเนินการไปแล้ว ก็เหลือแต่ในเรื่องของงานที่จะต้องเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอน นะมีอยู่2ราย พออย่างเงี้ยพอไทย QM เอ็กซเรย์ไปปุ๊บจะรู้เลยเดือดร้อนอะไรนะฮะเพราะนั้นก็ได้แก้ไข51รายที่บอกเนี่ยก็แก้ เป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยสัก47รายก็ดำเนินการไป
สายสั้นนะคะ
นะฮะส่วน <coughs> แล้วก็อีก2รายที่บอกอะเป็นเรื่องของเอกสารสิทธิ์ ส่วนอีก1รายเนี่ย เป็น ไม่มีทางเข้าออก มีแต่ทางน้ำ
ดีใจมากเลยค่ะ
<laughs> ก็พอดีเราได้ข้อมูลอย่างเงี้ยเราก็จะลงพื้นที่ให้นะ
รู้สึกปลื้มมากเลยค่ะ
<laughs> สิ่งสำคัญคือกำลังใจเนาะ
ค่ะ
ที่สำคัญ
ดีใจค่ะคิดก็คิดอะค่ะ
ฮะ
คิดว่าไม่มีใครทอดทิ้ง
ไม่มีใครทอดทิ้งอยู่แล้วเนาะก็เข้ามาดูกำนันก็คือคนของพวกเรากำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ พวก กำนันก็เอาพวกมา
ก็รู้จักอยู่แล้วนะคนของพวกเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีอะไรเดือดร้อนก็บอก ผู้ใหญ่บ้านไปบอกกำนันไปบอกนายก อบต.เทศบาลไป
กำนันค่ะเขา
นะเขาก็จะช่วยเหลือได้
ก็ดูตลอด
สองห่อแล้วอันนี้มี เงินช่วยของกาชาด นะ เก็บไว้ยังถ้ายังไม่เดือดร้อนก็อย่าเพิ่งใช้ นะถ้าเดือดร้อนก็หยิบมาใช้เป็นเงินก้นถุงแล้วกัน
ค่ะ
หยิบใช้เดี๋ยวมันก็หมดอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหมแต่ปกติก็จะ 1,600 พออยู่
พออยู่ได้
ใช่ไหมอันนี้ก็สำรองไว้
นอกจากว่าเดือดร้อนอะไรแน่ๆก็ จะมีอยู่บ้างเล็กน้อยก็มาใช้
ก็ค่อยมาใช้ตัวนี้เนาะ